พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรแต่งตั้งรัฐมนตรีเพิ่มเติม สอง ตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายอำนวยปฏิเสเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี